เอาเช้านี้ยกเครื่องแล้วนะครับ ที่สูงเนินนะ เดี๋ยวรอดูกัน เครื่องหย่อนแล้วเดี๋ยวรอชมนะครับ เอาเครื่องขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็เช้าวันที่สี่นะเครื่องขึ้นแล้วไปเราไปดูกัน นี่เครื่องขึ้นเรียบร้อยนะเตรียมตัวยกเกียร์นะ วันนี้ไล่ประกอบแล้วนะครับอ่าที่สูงเนินนะที่สูงเนิน นี่เลย เกียร์กำลังขึ้น เครื่องขึ้นเรียบร้อยดูเอ่อ จุดยึดต่างๆนะทุกอย่างเหมือนกันหมดจุดยึดต่างๆนะ ดูได้เลย นะครับ โกอินเตอร์แน่นอนงานช่างบอยปทุมธานีนะครับ ไม่มีมาพาดตรงนู้นออกตรงนี้ไฟไปตรงนั้นไม่มีนะ ผมจะต้องทำงานให้ได้ตามสเปคมากที่สุดนะครับ นี่เลย เครื่องขึ้นแล้ว เดี๋ยวคิวต่อไปเกียร์นะ กำลังยกสดๆร้อนๆเลยรอชม นี่นะ อยากได้งานไวงานเร็วงานเนียน โทรมาได้เลยนะครับเบอร์ศูนย์เก้าสาม สามหกสาม เจ็ดหกหนึ่งสามนะรับทำถึงหน้าบ้านท่านแบบนี้นะ อันนี้ก็ที่สูงเนินนะที่สูงเนิน อ่าโคราชเรานี่เองนะครับสูงเนินบ้านหนองสแกนะ เสร็จเรียบร้อยอ่าวันนี้อาจจะยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่าเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปอุบลต่อนะ รอชม เกียร์มาแล้ว เดี๋ยวรอดูตอนใส่เกียร์นะ เอาเกียร์เข้าเรียบร้อย ใช้เวลายกเกียร์แค่สิบนาที นี่เลย เข้าเรียบร้อยแล้ว ดูได้ คิวต่อไปนะเดี๋ยวใส่รับหลังแล้วหัวครอบ รู้เรื่องกระเบื้องร้าว นี่นะฮะถ้าอุบลดูอยู่ก็รอนิดนึงนะรอนิดนึง ผมเสร็จนี่ก็ไปให้เลย นะครับ ถ้าไม่รอก็โทรมาบอกหน่อยนะผมจะได้เข้าทางอื่น นะครับ เพราะว่าผมก็ไล่ทำเอ่อนี่แหละ อย่างที่บอกงานมันต้องมีเอ่อกะเกณฑ์ไม่ได้นะแต่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แน่นอน ต่อหนึ่งคันนะ นี่นะเกียร์ขึ้นเรียบร้อยนะครับ งานช่างบอยไวแน่นอนนะดันอย่างเดียว ไม่มีลำ ไม่ใช่ลิเกลำไม่เป็น โบโบโบไหม เข้าโบไหม
มิดดำ
มิดดัมโอ้ย สุดเบอร์เลยบอกเลยชั่วโมงนี้ มีรถเก่านะทำใหม่ได้นะอย่าไปทิ้งนะถ้าซีสวยๆทำได้นะครับทำได้เลย ไล่ตั้งแต่ เค ที มาเลยนะ เค ที เอส สิบแปด สิงห์ไฮเทคซูโม่นะ ฮิโนเมก้าได้หมดนะครับ ได้หมดเลยล็อกกี้ก็ได้นะล็อกกี้ก็ได้ ล็อกกี้ก็ทำได้นะล็อกกี้จัมบงจัมโบ้ เจ ซี เอ็ม ทำได้หมดผมทำได้หมดนะทำมาหลายคันแล้ว นะเดี๋ยวรอชมตอนหัวขึ้นนะครับ อ้าวคิวต่อไปรับหลังมาแล้ว นี่คือวิธีการประกอบของผมนะ แต่ว่าใครจะทำเงี้ยต้องวัดให้แม่นนะวัดให้แม่น ถ้าวัดไม่แม่นคือเอ่อ center เพี้ยนหมดเลยนะครับ บางคนเขาก็จะเอาหัวขึ้นแล้วก็เอามาทาบเอา แท่นเครื่องเอ่อแท่นเครื่องก็เอาเครื่องขึ้นแล้วมาทาบเอางี้แต่ของผมต้องวัดให้แม่นนะ ต้องแม่นอย่างเดียว ต้องจบวิศวะมาด้วย ต้องวัดให้แม่นนะวัดให้แม่นแล้วก็ไล่ประกอบ นี่นะรูบอกแล้วเจาะหมดเรียบร้อยนะก็เหลือประกอบอย่างเดียวนะฮะ อ่าหลังจากเมื่อวานนะเมื่อวาน รูผมเจาะไว้หมดแล้วล่ะ แต่คือต้องแม่นอย่างเดียว นะ แต่เรื่องรูไว้ใจผมได้เลย แม่นแน่นอน มองอะไร ทำงานไป <laughs> เรื่องรูผมแม่นแน่ นี่นะ เดี๋ยวคิวต่อไปหัวเก๋งนะหัวเก๋งก็เดี๋ยวใส่นี้ให้เรียบร้อย คิวต่อไปหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวมารอชมกันเอาคิวต่อไปหัวเก๋งแล้ว อันนี้ก็เหมือนเดิมนะเปลี่ยนลูกยางกันกระแทกนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ดูเลย อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเอาโชว์ของใหม่หน่อย แหลมไหมโหนกไหมนูนไหมโธ่ บอยจัดให้เสมอบอกเลยชั่วโมงนี้ หนึ่งเดียวในตองอูแน่นอนนะครับ ดูให้ลูกค้าหมดทุกจุดนะ งานไวงานเร็วแน่นอนนะต้นตำรับนะสายกระเด้งก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับ ดูเลย ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมยกหัวขึ้นแล้ว เปลี่ยนลูกยางกันกระแทกก่อนต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนตัวนี้ถ้าแตกไม่ดีนะ ถ้าแตกมันจะจ้ำข้างหน้าเยอะแล้วพาถุงลมถุงลมโชคเชิกเสียไปด้วยนะครับ ก็นี่เลย ไล่เปลี่ยนลูกยางอยู่ เดี๋ยวรอดูตอนเอาหัวขึ้นเลยไปชมกัน อ้าวหัวมาแล้ว เดี๋ยวรอดู ตอนใส่หัวคลิปหนึ่งนะ รอดูตอนใส่หัวคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน เจอกันตอนเย็นทีหนึ่งวัยรุ่น